แม่บ้านบ้าน เล่าเรื่องราวการเลี้ยงลูกสองคนที่เป็นเด็กสมาธิสั้นหนึ่งคน และเด็กปกติหนึ่งคน ผ่านการบันทึกเรื่องราวในแต่ละวัน เพื่อสังเกตพัฒนาการของลูก และนำกลับมาแก้ไขในวันต่อไป หวังว่าเรื่องราวของพวกเราจะพอเป็นประโยชน์ให้แก่แม่ๆ ที่มีลูกสมาธิสั้นเหมือนกัน ได้นำไปปรับใช้กับลูกๆของตัวเอง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟัง รับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ ให้พวกเราด้วยนะคะ
วันนี้ตื่นตีห้าอีกแล้ว แม่รีบลุกไปปลุกพี่กับน้องเพื่อจะได้รีบมาแต่งหน้าทำผม น้องยอมตื่นโดยไม่อิดออด ส่วนพี่นิ่งเลย แม่เลยให้น้องไปล้างหน้าแปรงฟัน และมาทำผมก่อนพี่ แม่ทำผมเสร็จก็แต่งหน้าให้น้องต่อ จนเกือบเสร็จแล้วพี่ก็ตื่นมาพอดี แล้วแม่ก็แต่งหน้าทำผมให้พี่ต่อ ส่วนน้องไปเตรียมตัวน้องไปดูกระจกแล้วบอกว่าแม่มัดผมเอียงอยากทำใหม่ งานเข้าแม่เลยจ้า พอแต่งหน้าทำผมให้พี่เสร็จ แม่เลยต้องทำผมให้น้องใหม่ ครั้งนี้เด็กๆเริ่มชินกับการแต่งหน้าแล้ว ทำให้แม่แต่งหน้าได้ง่ายขึ้น หลังจากนั้นเด็กๆก็แต่งตัวเอง ส่วนแม่รีบอาบน้ำอย่างไว เพราะตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งแล้ว เนื่องจากคุณครูนัดรวมตัวเวลาเจ็ดโมง ระหว่างนั้นก็ให้เด็กๆกินนมรองท้อง พวกเราออกจากบ้านเวลาเจ็ดโมงตรง รีบไปจุดรวมพล แม่ไปส่งเด็กๆได้ทันเวลา และรีบออกมาเพื่อจะไปรอเด็กๆที่โรงเรียน ระหว่างทางแม่แวะซื้อกาแฟเติมพลัง และซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งเตรียมไว้ให้เด็กๆด้วย ออกจากร้านกาแฟแม่ขับรถตามรถขนม้าแข่ง และมีจ็อกกี้มาด้วย รถม้าวิ่งไปทางเดียวกันกับแม่เลยนะ แม่ได้แต่คิดในใจว่าสงสัยจะไปโชว์งานกีฬาของเด็กๆแน่ๆ หลังจากนั้นแม่ก็ขับรถแซงรถเจ้าม้าไป และไปหาที่นั่งรอเด็กๆที่โรงเรียน ระหว่างนั้นแม่ก็เห็นรถม้าคันนั้นมาที่โรงเรียน แม่นี่เดาเก่งเหมือนกันนะ หลังจากรอเด็กๆสักพักขบวนพาเหรดก็มาถึงโรงเรียน พอทุกสีมาถึงโรงเรียนแม่ก็ไปซื้อน้ำรอไว้ให้เด็กๆ ปีนี้เด็กๆอยู่สีเดียวกันคือสีแสด และวันนี้อากาศไม่ร้อนดีจัง หลังจากนั้นก็เป็นพิธีเปิด พอเด็กแยกไปสแตนเชียร์สีตัวเองแม่ก็เข้าไปหา เอาน้ำไปให้กิน เด็กๆได้เต้นโชว์ที่หน้าสแตนตัวเองหนึ่งรอบ และไปเต้นที่หน้าประธานในพิธีอีกหนึ่งรอบ แม่อัดวิดีโอไว้ด้วย หลังจากเต้นเสร็จน้องต้องรีบเปลี่ยนชุดเพราะมีลงแข่งวิ่ง น้องสมัครไว้สองรายการคือวิ่งหนึ่งร้อยเมตร และวิ่งสี่คูณร้อย รายการแรกน้องแข่งไม่ทันเพราะมัวเปลี่ยนชุด ส่วนรายการที่สองทีมน้องได้ลำดับที่สาม น้องได้เป็นตัวแทนขึ้นไปรับเหรียญรางวัล แม่ลืมเล่าว่าช่วงที่น้องวิ่งแข่ง แม่ฝากข้าวของไว้กับพี่ แล้วแม่ก็ไปตามดูน้องข้างสนาม พี่งอนแม่เลยจ้า บอกว่ามัวแต่สนใจน้อง ส่วนพี่ต้องรับภาระเฝ้าของให้ แม่ขอโทษนะจ๊ะพี่ คราวหน้าแม่คงต้องจัดสรรเวลาให้ใหม่แล้ว พอน้องรับเหรียญเสร็จก็เป็นเวลาเที่ยงพอดี แม่เลยพาเด็กๆกลับบ้าน คราวนี้เป็นน้องที่งอนแม่ น้องบอกว่าอยากอยู่ต่อจนเลิกงาน อันนี้แม่ก็ต้องวางแผนใหม่อีกเหมือนกัน กลับถึงบ้านแม่ให้ทุกคนพัก เพราะแม่ก็เพลียร่างมาก แต่เด็กๆยังพลังเยอะอยู่ แม่เลยปล่อยให้เล่น ตอนเย็นพวกเราสั่งหมูกระทะมากิน วันนี้ร้านประจำของเราไม่เปิด เลยได้ลองสั่งร้านใหม่ กินหมูกระทะเสร็จก็พักผ่อน ก่อนที่จะไปอาบน้ำ วันนี้เด็กๆไม่ยอมอาบน้ำ แม่เลยอาบเป็นคนแรก หลังจากนั้นพี่ก็มาอาบน้ำต่อ และพี่จะไม่ยอมสระผม แม่เลยต้องอธิบายว่าถ้าไม่สระหัวจะเน่า เพราะโดนสารเคมีเมื่อเช้าตอนทำผม พี่เลยยอมสระ ส่วนน้องขอติดไว้วันพรุ่งนี้ วันนี้เด็กๆขอนอนสามทุ่มครึ่ง แม่ปล่อยเพราะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดไม่ต้องไปโรงเรียน พอสามทุ่มครึ่งเด็กๆก็เข้าห้อง ก่อนนอนแม่อ่านบันทึกให้ฟัง น้องมีงอแงนิดหน่อยเพราะบันทึกสั้นมาก พี่คือเลยขอให้อ่านเพิ่ม แม่เลยได้แถมให้ ปลหนึ่ง วันนี้น้องงอแงตอนถึงบ้าน พี่ยอมตามใจน้อง ขอบใจมากจ้ะพี่ ปลสอง ส่วนน้องเก่งมากจ้ะ แข่งกีฬาได้เหรียญมาด้วย สรุปว่าวันนี้เด็กๆเก่งมากๆจ้ะ บ๊ายบาย
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ